วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตอธิบดีผู้พิพากษาภาคแปดผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนพร้อมข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่เป็นผู้บังคับแถวทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพ ต่อมาประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอาคารที่ทำการศาลอุทธรณ์ภาคแปดอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตทรงเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่ซึ่งจังหวัดภูเก็ตจัดสร้างขึ้นเพื่อทดแทนอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังเดิมซึ่งมีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีและมีพื้นที่คับแคบไม่เพียงพอต่อการให้บริการประชาชน รูปแบบสถาปัตยกรรมชิโนยูโรเปียนแบบจัตุรมุขขนาดความสูงห้าชั้นปัจจุบันได้เปิดให้ข้าราชการและพนักงานเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการประชาชนแล้วทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตไปให้บริการด้านสาธารณสุขดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ประชาชนด้วย ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้มีประชาชนจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านทุกคนต่างพร้อมใจกันโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสทพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงโบกพระหัตถ์และย้ำพระสวนแก่ประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทขณะที่รถยนต์